เห็นไหมไม่รู้ โอเคนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มาแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมมาเจอกับ BD Service นะครับผมเราจะมา ดู อาการของลู่วิ่งตัวนี้กัน ซึ่งลู่วิ่งตัวนี้หลายๆบริษัทนะครับในออนไลน์ มีนำเข้ามาจำหน่ายกันอยู่นะครับ คือสเปคเดียวกันหมดเลย นะครับ แต่คนละยี่ห้อ คนละแบรนด์กันนะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วสินค้าเอาง่ายๆว่าตัวเดียวกันเนาะทีนี้อาการนะครับผมที่มันเกิด error ต่างๆนะครับ ตัวนี้ มาที่ร้านซ่อมเนื่องจาก ฟ้อง E5 นะครับ E5 มันเกิดจากอะไรเราจะพาท่านผู้ชมมาดูนะครับผม อันดับแรกที่เราต้องเช็คก็คือแผงวงจรล่าง มอเตอร์ สายพาน ไม้กระดาน ทุกส่วนด้านล่างที่มีการขับเคลื่อนหรือเคลื่อนไหวนะครับผม เพราะ E5 จริงๆแล้วเนี่ย มันบ่งบอกถึง overload นะครับมอเตอร์ overload ทำให้ตัวแผงวงจร ทำงานผิดปกติ หรือไม่สามารถทำงานได้นะครับผม เพราะว่าพอกดสตาร์ทออกมาปึ้ง ไฟมันออกมาแล้วมันตันนะครับ เพราะฉะนั้น เป็นจุดที่เราจำเป็นต้องเช็ค ต้องดูต้องตรวจเบื้องต้นเลย มอเตอร์ แผงวงจร สายพาน แล้วก็กระดานลู่วิ่งนะครับผม ซึ่งทุกส่วนอย่างที่บอกที่กล่าวไปนี้นะครับผมมีส่วนที่จะทำให้ตัวมอเตอร์เรา เกิดการ overload ได้นะครับผม แต่ว่าไอ้เรื่องที่สาเหตุทำไมถึงมาเกิดอาการอย่างนี้เนี่ย มันก็มีสาเหตุ ของมันมาอีกระดับหนึ่งก็คือน้ำหนักผิดสเปค หรือเครื่องใช้งานมา เกินปีอะนะครับ เครื่องใช้งานเกินปี เพราะว่าสินค้าสเปคนี้นะครับผมโดยปกติแล้วปีหนึ่งเต็มที่แล้ว เราก็ควรเช็คควร maintenance หรืออาจจะต้อง ถอดสายพานออกมาซักทำความสะอาดนะครับผมแล้วก็เช็คตัวมอเตอร์ว่า มีการกินกระแสมากน้อยแค่ไหนนะครับผมแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผู้ใช้งานจริงๆเราผมเชื่อว่าเขาไม่สามารถ คือไม่รู้ระบบไม่สามารถเช็คได้ด้วยตัวท่านเองนะครับผมเพราะฉะนั้น BD Service เลยอยากจะมาแนะนำวิธีการดู นะครับการเช็คเบื้องต้นให้กับคุณลูกค้านะครับผม อันดับแรกเดี๋ยวผมขอเปิดสวิตช์ไฟไว้นะครับแบบหนึ่ง
มีโรงเรียนไทยเลนต่อ เออเบอร์เนี่ยเออเนี่ย ก็ไม่ได้ ก็บอกว่า
โอเคเดี๋ยวผมขอหาถุงมือ แบบไหนดีเอาเป็นถุงมือแบบกันไฟเลยแล้วกันนะครับผมซึ่ง ถุงมือจะเป็นลักษณะนี้ก็คือคนทั่วไปก็สามารถหาซื้อได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นช่างเนาะแต่ กันไว้ดีกว่าแก้นะครับ ถุงมือมีความสำคัญนะครับผมช่วยปกป้องชีวิตคุณได้นะครับผมต้องบอกก่อนนะครับผม โอเคก็มาดูกัน นะ ดับแรกเดี๋ยวผมมาเสียบปลั๊ก จ่ายไฟเข้าระบบดูก่อนนะครับว่าตอนนี้มัน
อีแก่
สามารถที่จะจ่ายไฟเข้าไปได้อยู่อีกไหม โอเควงจรทำงานปกตินะได้ยินเสียงรีเลย์ทำงานนะครับดังติ๊ก หน้าจอนะครับผมก็จะเป็นลักษณะ บอกปกตินะอันนี้คือหน้าจอปกติเลยนะครับผม ถ้าหากว่าเราเจออาการลักษณะนี้นะครับผมตอนนี้ไม่ได้กดไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผม หน้าจอก็จะไม่ฟ้องอะไรนะครับผมแต่พอเราขึ้นมาเช็คดูนะครับเบื้องต้นเลย
มันเด็ดกากนะ
มันขยับมันไถด้วยแรงเราเองเนี่ย หนักมากหน่วงมากเพราะฉะนั้นมอเตอร์ลูกเล็กแค่นิดเดียวนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะลากตัวมันเองไหวได้เนาะแต่เบื้องต้นนี้ผมไม่ขอกดสตาร์ทให้ดีกว่าเนาะเพราะว่าเรารู้แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับผมเดี๋ยวถ้ากดสตาร์ท มอเตอร์ไม่ขยับเลย ไฟอาจจะตัดได้นะครับผมเพราะฉะนั้นตัวนี้ฟ้อง error นะเรามาดูกันว่า มันต้องแก้อย่างไรและต้องทำจุดไหนบ้างนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามา test ตัว แผงวงจรกันเพื่อความชัวร์เนาะ ผมจะ test โดยใช้ตัว หลอดไฟนะครับ โดยใช้ตัวหลอดไฟนะครับ test หลอดไฟเนี่ยใช้เป็นหลอดไส้นะครับใช้เป็นหลอดไส้นะครับเรามาดูกันว่า ไอหลอดไฟเนี่ยใช้แทนมอเตอร์นะ
4% 4%
บวกลบไม่สำคัญครับ เสียบสลับได้เลยนะครับ เสียบสลับได้เลยบวกลบนะครับผมโอเค ทีนี้จ่ายไฟให้ทีดีกว่านะครับเราจะได้เห็นกันนะครับ ที่จริงเหมือนกับวงจรไฟ อาจจะต่อผิดสลับข้างอยู่
เราจะมาแจก
อันนี้คือเพื่อความชัวร์นะครับว่าแผงวงจรเรายังทำงานได้ดีอยู่หรือเปล่านะครับ สังเกตไหมครับถ้าไฟติดแสดงว่าวงจรทำงานได้ปกติอยู่นะอันนี้คือเบื้องต้นเลยหลักๆที่ลูกค้าสามารถเช็คด้วยตัวเองได้นะครับและทีนี้ถ้าหากอยากจะทำเองหรือประหยัดค่าบริการ นะครับอยากจะทำเองไม่อยากให้ช่างมาที่บ้านอะไรประมาณนี้ก็ สั่งมอเตอร์ก่อนอันดับแรกนะครับแต่อย่าเพิ่งสั่งนะ เราต้องดูอย่างอื่นก่อนว่ามีอะไรบ้างที่เสีย นะครับเราจะได้สั่งอะไรมาครบว่าจะได้ทำทีเดียวคือจบงานเลยนะครับผมก็อันนี้สรุปมอเตอร์นะครับมีปัญหานะครับก็ถอด หลอดไฟ กี่วัตต์ก็ได้นะครับก็ ถ้าให้ดีก็ สัก100 วัตต์แหละกำลังดี80ได้100ได้แต่ว่าให้แนะนำเป็น100 วัตต์ไปเลยจะดีกว่านะครับเป็นหลอดไส้นะครับหลอด LED นะปัจจุบันใช้ไม่ได้นะ ถามว่าใช้ได้ไหมมันใช้ได้แหละแต่เราต้องสลับขั้วนึกออกไหมครับเราต้องสลับขั้วให้ตรงหรือถ้ากระแสไฟออกมากเกิน LED อาจจะขาดได้นะครับเพราะฉะนั้นเลือก ใช้เป็นหลอดไส้ดีกว่า ใช้เป็นหลอดไส้ดีกว่าเนาะแล้วก็เรามาดูมาวิเคราะห์กันเพิ่มเติม ตอนนี้ถ้าเราหมุนมือตัวมอเตอร์เองเนี่ยมันไม่สามารถขยับ ได้เลยนะครับผม อาการหนักนิดนึงโอเคสวัสดีครับ